สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามีสกุชชี่เข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็ได้ฤกษ์ได้ยามจะได้ถ่ายลง YouTube สักทีนะคะ จากที่ของเข้ากี่รอบก็คือหมดตั้งแต่ใน IG เลยนะทุกคนไม่ได้ลง YouTube สักทีเลยนะคะ แล้วก็ที่ทุกคนเห็นนะคะ อย่างแรกเลยที่ทุกคนเห็นตรงข้างหน้าเลยเนี่ยจะเป็นน้องสัตว์น่ารักน่ารักนะคะ อันนี้จะเป็นแบบของแท้ด้วยนะทุกคนก็ตอนนี้จริงๆมันมีมาทั้งหมด9ลาย แต่ว่าตอนนี้จะเหลืออยู่แค่5ลายแล้วนะคะ ก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจสินค้านะคะ ในวิดีโอนี้นะคะ แคปรูปชัดๆจากในวิดีโอทักไลน์ไปได้เลยนะคะ แล้วก็สินค้าบางชิ้นอาจมีตำหนิจากโรงงานหรือว่าการเก็บรักษาอะไรเงี้ยเราขอคนโอเคเนาะเพราะว่าร้านเราเนี่ยขายของถูกมากๆเลยนะคะ เรารับเฉพาะคนพร้อมโอนพร้อมโอนตอนไหนค่อยแคปรูปทักมาสั่งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากน้องหัวสัตว์เลยนะคะ น้องหัวสัตว์เนี่ยก็จะมีแท็กแบบนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 5 แบบด้วยกันเนาะตอนนี้ที่เราแจ้งไปนะคะ อันนี้ตัวแรกเนี่ยจะเป็นหมีสีน้ำตาล ทุกแบบคือแบบน่ารักนุ่ม slow แบบนี้เลยนะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นหมีสีส้มนะคะ นุ่มนิ่มมาก slow มากนะคะ แล้วก็ทุกคนจะรับลายไหนแคปรูปลายนั้นไปได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นน้องหมาชิบะนะคะ ทุกอันคือมีแท็กเหมือนกันหมดนะคะ คุณดูดิ น่ารักมากเลย ชิบะนะคะ ใครเป็นสายแบบชอบชิบะเหมือนเรา อันนี้ก็จะเป็นหมูค่ะ หมูก็คือเป็นหมูหัวใจ น่ารักมากเลยทุกคน ใคร in love หมู นี่เนื้อดีมาก แล้วก็นี้จะเป็นแท็กนะคะ เนื้อเขาหนุบหนุบมากเลยนะ เวลาบีบคือมีเสียงเลยอะแล้วก็นี้เป็นกระต่ายค่ะ ใครสายหวานดูดิ น่ารัก แคปรูปไปได้เลยนะคะ รับชิ้นไหนชิ้นละ 150 บาทค่ะ น้องเป็นของแท้นะคะ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ย ถ้าจะให้หาซื้อที่ไทยก็น่าจะมีที่นี่ที่เดียวเลยนะ ซื้อกันได้เลยนะคะ ดีมาก ต่อมาจะเป็นยูนิคอร์นของ Toy Box Shop นะคะ อันนี้ก็คือแต่ก่อนแพงมากเลยนะ 790 เนี่ยเนาะ อันนี้นะคะเราขายอยู่ที่ชิ้นละ 80 บาทนะคะ น้องเป็นกลิ่นบลูเบอรี่นะ เนื้อดีมากๆ แล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ สนใจแคปรูปได้เลยนะคะ อันนี้นะคะทุกคนจะเป็นซองสุ่มอนิเมะนะคะ ซึ่งเขาจะมีทั้งหมด 4 แบบด้วยกันนะคะ ถ้าใครจะซื้อเป็นเซตเนี่ยราคาเซตละ 800 บาทนะคะ จะได้ 6 ชิ้นแบบนี้เลยนะ แล้วก็น้องอาจจะมี 4 เซตนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ อันนี้จะเป็นเซตที่ 1 นะคะ เซตที่ 1 นะ แล้วก็อันนี้คือเซตที่ 2 ค่ะ เซตที่ 2 นะ แล้วก็อันนี้คือเซตที่ 3 ค่ะ แล้วก็เซตสุดท้ายเป็นเซตที่ 4 นะคะ แล้วก็ใครสนใจซื้อแยกเนี่ยซื้อเป็นแบบสุ่มนะคะ ราคาซองละ 135 บาทนะคะ ก็ซื้อได้เลยนะ เรามีตัวอย่างตัวข้างในไว้ให้ดูด้วยนะคะ อันนี้สำหรับใครที่อยากเลือกลายเนาะ ก็ตอนนี้แบบเลือกลายจะพร้อมส่งลายนี้นะคะ เห็นไหมทุกคนทุกชิ้นอ่ะมันนุ่ม slow นะคะ แล้วก็อีกลายหนึ่งนะคะ จะเป็นลายสีหัวน้ำตาลแบบนี้นะคะ นี่เนื้อดีมากๆเลย ราคา 135 บาทค่ะ ถ้าซื้อแบบซองเนาะ ถ้าซื้อแบบเซตเซตละ 800 บาทค่ะอันนี้จะเป็นสกุชี่วาวาอินะคะ ของแท้นะคะ เป็นแบบ paint เนาะ แต่ว่าด้านในอ่ะคือพวกสีด้านในเขาจะใช้ไม่ได้แล้วนะทุกคน เพราะว่าตัวนี้ผลิตออกมานานมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ราคาเก่าดูตามนี้เลยนะ แต่อันนี้เราขายแค่ 70 บาทนะคะ เหลือ2 กล่องสุดท้ายใครอยากได้เนาะไป paint แบบน่ารักมากๆ ก็อยากมีสกุชี่ของตัวเองก็นั่นแหละทุกคนเอาไป paint เลยกล่องละ70 บาทเองของแท้นะคะ packaging ก็เป็นแพ็กเกจแท้นะ ต่อมาจะเป็นพวกขนมปังต่างๆนะคะ ก็เป็นของแบรนด์ Squishy Fun Package ก็น่ารักแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ 90 บาทเนาะ แต่ละแบบราคาไม่เท่ากันนะ รับแบบไหนแคปรูปแบบนั้นได้เลยนะคะ จะมีเป็นปังกลมเนาะ อันนี้จะเป็นปังงานะคะ ราคา 90 บาทนะคะ สนใจแบบไหนรับF แบบนั้นไปเลยนะ แคปรูปแบบนั้นไปเลย อันนี้เป็นขนมปังสามเหลี่ยมราคา 80 บาทนะคะ แล้วก็ปังหนอนค่ะที่ราคา 80 บาทเหมือนกัน ต่อมาจะเป็นราคา 70 บาทนะคะ จะเป็นน้องมัฟฟินนะคะ มัฟฟินอันนี้เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะ สนใจแคปรูปได้เลยนะคะ แล้วก็80 บาทหมด เอ้ย 70 บาท 70 บาทมีอันนี้ด้วยค่ะ นี่เป็นครัวซองนะคะ ครัวซองนะ แล้วก็จะมีเป็นปังงาแบบ medium นะคะ อันนี้จะเป็นปังงานะคะ ต่อมาจะเป็นราคา 60 บาทนะคะ จะมีเป็นปังเนยแบบนี้ค่ะ แล้วก็แบบสุดท้ายนะคะ เป็นปังกลมที่ราคา 60 บาทนะคะ รับแบบไหนแคปรูปแบบนั้นได้เลยนะคะ เพราะว่าแต่ละแบบราคามันไม่เท่ากันเนาะ น้องหมาชวาเหลือแค่สีดำแล้วนะคะ ราคา 160 บาทนะ หอมแบบกลิ่นแบบแป้งๆเด็กๆด้วยทุกคน นุ่ม slow มากนะคะ ราคา 160 บาท สนใจแคปรูปได้เลยนะคะ พวกขนมปังญี่ปุ่นนะคะนี้ราคาชิ้นละ 100 บาทนะคะ รับแบบไหนแคปรูปแบบนั้นได้เลยนะ จะมีเป็นปังหนอนนะคะ อันนี้คือนุ่ม slow ทุกชิ้นเลยนะ รับแบบไหนแคปรูปแบบนั้นนะครัวซองนะคะ อันนี้เป็นปังกลม เป็นงานญี่ปุ่นนะทุกคนมันน่ารักมาก นี่เป็นโดนัทเบเกิลอะ เป็นปังหนอนหรือเปล่านะ อันเนี้ย แล้วก็นี่คือขนมปังอะไรไม่รู้ทุกคนหน้าตามันแปลกๆมากแต่มันน่ารักมากแล้วก็ slow ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นโดนัทสนูปี้นี้เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะทุกคนราคา 120 บาทนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow มาก ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ สนใจแคปรูปได้เลยมีลายเส้นนะคะ 120 บาท แท็กคัพเค้กแซมมี่สีช็อกโกแลตนะคะ อันนี้นุ่ม slow มากทุกคนแล้วก็หายากมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือราคาจะสูงนิดนึงนะ แต่คือเนื้อดีมากทุกคนดูดิ เราจะบีบแค่ในวิดีโอนี้วิดีโอเดียวทุกคนดูดิ เนื้อดีมากจริงๆ ราคา 390 บาทนะคะ ใครแบบหางานแท็กหายากเราปานี้ให้เลยนี่คือดีมากเลย อีกหนึ่งตัวที่เป็นงานแท็กหายากเราว่านี้บางคนอาจจะไม่เคยเห็นเลยด้วยซ้ำนะคะ น้องนิ่มมากๆเลยนะ ความ slow อาจจะแบบไม่ได้มากนะ แต่ว่ามันนิ่มมากเลย อันนี้ราคา 300 บาทนะคะ สนใจแคปรูปได้เลยหายากมากเลยค่ะ นี่น่ารักมาก เป็นหมาถ้วยชามอ่ะ อันนี้นะคะจะเป็นแซนด์วิชนะคะแซนด์วิชเคโรของซันริโอนะคะ สวยมากทุกคน ราคา 220 บาทนะคะ นี่ ใครสนใจก็คือแคปรูปไปเลยนะ เหลือไม่กี่ชิ้นแล้วน่ารักมาก ต่อมานะคะอันนี้จะเป็นซาลาเปาค่ะ เนื้อนุ่ม slow มากเลยนะ ใครสนใจก็แคปรูปไปได้เลย เป็นของคาเฟ่เดียนนะคะ เป็นไส้แบบถั่วแดงด้วยนะ ราคา 130 บาทค่ะ เนื้อดีมาก งานแท็กหายากอีกตัวนะคะ เราว่าคาเฟ่เดียนแท็กแดงทุกคนก็น่าจะรู้กิตติศัพท์ความหายากอยู่แล้วเนาะ คือเป็นคาเฟ่เดียนพรีเมียมนะคะ อันนี้ก็คือเนื้อดีมากเลยนะ เราขออนุญาตบีบเบาๆ พอดูขนาดบีบเบาๆนะทุกคน 290 บาทนะคะ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วสนใจแคปรูปได้เลยนะคะ หายากมาก ช่วงนี้เนี่ยเราก็จะได้งานหายากมาเยอะ เพราะฉะนั้นบางชิ้นมันก็จะราคาสูงหน่อยเนาะ แต่ว่ามันก็ยังแบบถือว่ามันคุ้มค่านะทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นฮาโลวีนพูนะคะ เป็นของพูนิมารุนะคะ ตัวนี้เป็นกลิ่น cinnamon ด้วยทุกคน แล้วแบบเนื้อดีมาก เราไม่กล้าบีบนะ เพราะว่าน้องมันของหายากนะคะ แบบ slow มากๆเลย แล้วก็จะมี acrylic tag ด้วย ดูบีบเมื่อกี้ทุกคนกลิ่นมาถึงตรงเราเลยอะราคา 290 บาทนะคะ ตัวนี้ ต่อมาจะเป็น Squirrel ตัวนี้ก็หายากนะคะ แล้วก็เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ราคาชิ้นละ 250 บาทนะ ทุกคนตัวนี้หอมเป็นกลิ่นวานิลามากๆ เป็นของพูนิมารุแล้วก็ทุกคนเราว่าทุกคนน่าจะรู้เนื้อดีอยู่แล้วมัน slow มากนะคะ สนใจแคปรูปได้เลย ซองสุ่มดิสนีย์นะคะ ด้านในก็จะสุ่มตัวน้องพวกนี้เลยนะ มี 5 ตัวนะคะ ราคา 150 บาท ทุกคนอันเนี้ยเป็นดิสนีย์เป็นตัว ดิสนีย์ exclusive ด้วยนะคะ จะขายที่ดิสนีย์แลนด์ญี่ปุ่นเท่านั้นเนาะแต่เราได้มาขายทุกคน 150 บาทแคปเลย น้องฟันนะคะ ทุกคนราคาชิ้นละ 150 บาทนะคะ อันนี้เป็นงานหายากเหมือนกันนะ ดูราคาเก่า สนใจแคปรูปได้เลยนะคะ น้องน่ารักมาก แล้วกลับมาที่งานหายากกันอีกแล้วนะคะ ปังแผ่นลายดิสนีย์นะคะ Toasted Bread นะคะ เนื้อนุ่ม slow นะ แล้วก็หายากมากๆนะคะ มีลายเดซี่ลายโดนัลนะคะ รับลายไหนแคปรูปได้เลยนะชิ้นละ150 อันนี้เป็นลายมิกกี้นะคะ แล้วก็นี้จะเป็นลายมินนี่เมาส์ค่ะ โคอาล่าเลยๆนะคะ ราคา 90 บาทนะ เนื้อดีมากๆ เป็นงานวินเทจนะคะ สนใจแคปรูปได้เลยนะ หอมกลิ่นสตรอเบอรี่มาก คิตตี้ตอนนี้ก็จะมีเป็นพิซซ่านะคะ เห็นไหมทุกคนน้อง slow มากเลยนะ อันนี้ราคา 160 บาทนะคะ สวยมากๆเลยทุกคน นี่ลายเส้นนะคะ สนใจแคปรูปได้เลยสวยมาก น้องแตงโมสุดหายากของเราตอนนี้ก็เหลือแค่ 2 ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ ชิ้นละ400 450 บาทนะคะ สนใจแคปรูปได้เลยนะ คือสวยมาก ทุกคนสวยมากจริงๆ ฟันนะคะนี้เป็นหายากนะทุกคนงานหายากแต่ว่าน้องมีตำหนิคือตัวน้องจะเหลืองๆนะสีตรงสีขาวจะเหลืองๆน้องจะมีแบบเป็นแบบสายไหมแบบนี้ด้วยนะทุกคนแล้วลดราคาเหลือแค่ชิ้นละ100 บาทนะ ถ้าใครโอเคก็แคปรูปได้เลยนะคะ โปเกบีนรุ่น 2 นะคะ คือจะมีอันเนี้ยที่แบบแพ็กเกจมันขาดเนาะอันนี้เราขายเป็นคู่เนาะน้องเป็นงานวินเทจหายากนะคะ ราคาคู่ละ 250 บาทนะ คือข้างนอกจะเป็นพลาสติกนะคะ เป็นกล่องใส่สกุชี่ทุกคนเปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านในจะมีสกุชี่รูปนี้อยู่ ซึ่งมี 2 สีเลย สนใจก็แคปรูปนะ คู่ละ 250 บาทค่ะ ต่อมานี้นะคะจะเป็นเซตมาการองดาวสุดหายากของ Popular นะคะทุกคน ตอนนี้คือเราจะเน้นขายงานหายากนะทุกคนก็เลยราคาจะสูงนิดนึงเนาะ อันนี้ราคาชิ้นละ 160 บาทนะคะ เซตละ 600 บาทนะ นี่นะคะ ถ้าซื้อเป็นเซตก็จะประหยัดไป 40 บาทเลย อันนี้จะเป็นสีแรก รับสีไหนแคปรูปสีนั้นได้เลย แต่ละสีคือกลิ่นไม่เหมือนกันนะ สีฟ้ากลิ่นบลูเบอรี่ สีขาวกลิ่นวานิลานะคะ สีเหลืองกลิ่นเลมอน แล้วก็สีสุดท้ายสีชมพูเนี่ยกลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้จะเป็นซองสุ่มปังแผ่นนะคะ เป็นแบบซองสุ่มปังแผ่นลายซานริโอนะ ด้านในก็จะมีแท็กแบบนี้นะคะ แล้วก็จริงๆน้องสุ่มหลายตัวมากเลยนะทุกคนสามารถดูได้แบบตามแท็กพวกนี้เลยนะคะ ราคาซองละ60 บาทเท่านั้น 5 ซอง 300 บาท ถูกไหมนะ5 6 6ซอง300 บาท เอ้ยทุกคนขอโทษค่ะ 5 ซอง 250 บาท จากราคา 300 ลดเหลือ 250 ถ้าใครซื้อ 5 ซองเนี่ยก็จะถูกลง 50 บาทเลยนะ เราขอโทษด้วย ราคามันเยอะมากทุกคน เราจำผิด อันนี้จะเป็นเคอร์บี้นะคะทุกคน ใครรับเป็นเซตแคปรูปเป็นเซตเลยนะ เป็นเซตเนี่ยจะราคา 900 บาทนะคะ ถ้าซื้อแยกชิ้นจะชิ้นละ 160 ใครซื้อเป็นเซตเนี่ยจะถูกลง 60 บาทเลยนะทุกคน นี่นะคะ เราจะบอกว่าทุกชิ้นคือนุ่ม slow ทุกชิ้น แต่ถ้าใครจะรับแยกชิ้นนะคะ ก็อันนี้จะเป็นแท็กนะ แท็กทุกชิ้นเหมือนกัน อันนี้จะเป็นสีเหลืองล้วนค่ะ เราจะบอกเลยทุกชิ้น slow แบบนี้ทุกชิ้นเลย แล้วก็มีลายเส้นนะคะ แล้วก็ต่อมานะจะเป็นสีฟ้าค่ะ ใครรับสีฟ้าแคปรูปได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีช็อกโกแลตนะทุกคนสีน้ำตาล แล้วก็นี้เป็นสีเขียวค่ะ สีเขียว สีแบบฟ้าฟ้าม่วงๆนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสีเหลืองม่วงค่ะ ใครรับก็แคปรูปได้เลยนะคะ